สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โกดังญี่ปุ่นนะ เอ่อ ตรงนี้ก็จะมีราคาบอกไว้ อย่างตู้เนี่ยก็สวยๆนะครับ ตู้ไม้เจ๋งๆเลยนี่ก็ สามพันกว่าบาท เอ้ยเรามาดูตู้เสื้อผ้าอะไรพวกนี้ก่อนดีกว่าครับพี่ เนี่ย อันนี้นะ อยู่ที่ห้าพันห้าตู้หนึ่ง ส่วนตู้เสื้อผ้าตัวนี้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ จาก สี่พันห้าร้อย เหลือ สี่พัน เนี่ยตู้โกดังญี่ปุ่นมันจะมีอยู่หลายตู้นะ หลายแนว แต่ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ซื้อแบบ ว่าเหมือนกันหมดนะ ทุกห้อง อันนี้คือข้อเสีย เพราะตู้แต่ละตู้มันจะไม่เหมือนกัน เนี่ย อย่างตู้ไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับพี่ ตู้ไม้ใหญ่เลยนะ อันนี้ไม้จริงเลยนะ พี่ดูไม้จริงนะ เนี่ยเป็นไม้จริงๆเลยนะ หนาๆเลย เนี่ย แล้วข้างในมันเก็บของอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ดูดิ เนี่ย นี่คือตู้ใหญ่มากนะ ดูดิ ตู้ใหญ่มากๆเลย ราคานะ อยู่ที่ สี่พัน แล้ววันนี้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ จะเหลือที่ สามพันหกร้อย บาท อันนี้คือตู้หลังหนึ่งเลยนะ ตู้ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ นี่คือหลังหนึ่ง ตัวตู้เสื้อผ้าตัวนี้นะ เนี่ย ตู้ใหญ่ๆเหมือนกันนะ เป็นไม้จริงๆนะ ไม้แบบสวยๆเลย แน่นๆเห็นไหมฮะ เนี่ย เนี่ย ไม้ดีจีบีกระจกนะ ตัวนี้อยู่ ห้าพัน เหลือ สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท นี่ ถัวเฉลี่ยเนี่ย ตู้ใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะ ตู้ใหญ่ๆอย่างนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สี่พัน เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ สี่พัน สี่พัน กว่าบาทเนี่ย ตู้ใหญ่เห็นไหมฮะ อันนี้คือตู้เล็กลงมาหน่อย ตู้เสื้อผ้านี่เห็นไหมไอ้นี่ไม้จริงเลยนะ พี่ นี่ไม้จริงเลยเห็นไหมดูดิ นี่ เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อย บาท มันจะมีอยู่หลายตู้มากนะครับ เนี่ย ห้องแต่ละห้องสามารถจัด ความสวยงามได้ไม่เหมือนกันแต่ใกล้เคียงกันพี่ ดูเห็นไหม เนี่ยผมจะไล่ไปเลยนะ อันนี้คือตู้ใหญ่ๆเนี่ย จะอยู่ที่ สามพันหกร้อย บาท เห็นไหม สามพันหกร้อย บาท ส่วนตู้นี้นะ โอ้ย ตู้นี้ถูกพี่ ไอ้ตู้นี้แม่งเจ๋งอ่ะ ดีไซน์แม่งสวยด้วยดูดิ มีชั้นวางแยกไปอีกนะ ตู้นี้จะอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะพี่ สองพันเจ็ดร้อย เห็นไหมฮะ มีชั้นวางตรงนี้ด้วย นี่ใหญ่มากนะ เข้ากับห้องพี่พอดีเลยเนี่ย ตู้เนี้ย สองพันเจ็ดร้อย ตู้แต่ละตู้นี้ไม่เหมือนกันเลยนะ แต่ สไตล์ใกล้เคียงกัน ไอ้อย่างตู้เนี่ยไม่ใหญ่มากนะครับ ตู้นี้ไม่ไม่ไม่ใหญ่มาก จะประมาณ สองพันเจ็ดร้อย อันนี้ตู้ไว้ใส่สำหรับ เอ่อ พวกห้องนะ นี่อย่างตู้นี้ลายสวยงามมาก ดูดูลายไม้เนี่ยฮะ สวยมาก จะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน อันนี้คือโต๊ะเฟอร์นิเจอร์โต๊ะ โต๊ะแต่ละตัวก็ราคาไม่เท่ากัน อันนี้เตียงก่อน เตียงเนี่ยพี่พี่ดูเตียงนะ อันนี้เตียงไม้อย่างดีนะพี่ดูดิ ดูไม้มันดิ โคตรสวยอ่ะ เขาขายอยู่นะ เดี๋ยวผมเอาไปดูใกล้ๆ เฉพาะเตียงนี้นะ ขายอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาท ลดเหลือ สองพันสองร้อย บาทเนี่ย ลายสวยด้วย ไม่ได้กะโหลกกะลานะ งานญี่ปุ่นนี่คืองานเกรด เอ นะ งานพรีเมียมเลย งานสวยมาก ดูดิพี่เห็นไหม นี่คือตัวอย่างให้ดูคร่าวๆก่อนนะพี่ยังมีเฟอร์นิเจอร์ อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่จะให้เลือกเนี่ย อย่างโต๊ะอย่างอะไรที่เราสามารถจัดวางได้ในห้องนะ เพื่อให้มันดูดี หรือเราจะ จัดโซฟาก็ได้นะครับพี่โซฟาก็ไม่แพงที่นี่ อันนี้โกดังญี่ปุ่นนะมันมีของอยู่เยอะมาก หลากหลายมาก ถ้าเกิดพี่ต้องมาดูแต่ถ้าเกิดซื้อพี่ต้องทำใจอย่างเพราะว่าห้องแต่ละห้องเนี่ย จะมีการจัดวางตู้ที่ไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันจะเป็น one piece หมดเลย คือแต่ละตู้นี่จะไม่เหมือนกันเลย แต่ถ้าเราจะไปสั่งจากโรงงานเนี่ยตู้มันจะเหมือนกัน อันนี้คือข้อดีและข้อเสียนะ